ก็สวัสดีและทักทายนะคะเมื่อนี้กับพามาทำอาหาร จะพัดปลาหมึกนะคะ ใส่ผักนะคะ ใส่แตงนะคะ นี่ก็หั่นปลาหมึกก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ ดูคนทำก็ขมักเขม้นมากนะคะ ตั้งใจมาก มุมเดิมที่เก่ามุมเดิมนะคะ วันนี้ก็หั่นปลาหมึกค่ะ ซอยซอยค่ะ หั่นหั่นหั่นนะคะ หั่นพอดีคำนะคะ เรียบร้อยก็หั่นแตงนะคะ แตงที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รุดตีนรุดมือเนาะโอ้ยพูดแล้ว โอ้ขอโทษนะคะ พูดไม่สุภาพ หั่นหั่นหั่นแตงนะคะ เป็นชิ้นนะคะ ทำแบบอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ก็ใส่เห็ดนะคะ เห็ดสวยมาก มาแต่งสวยเห็ดนะคะ หั่นเป็นชิ้น เรียบร้อยแล้วค่ะ กระเทียมค่ะ 3 กีบพอนะคะ ตั้งใจขนาดเลย คนทำก็ได้ เพราะใส่ใจมาก ไปกันเลยนะคะ อ้าว ยังไม่เสร็จอีก หั่นแตงอีก โอ้ สงสัยมันน้อยเกินเนาะ ผัดกันเลยนะคะ ด้วยความรวดเร็วนะคะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาอร่อยนะคะ แซ่บมากเลยนะคะ